สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เอมี่กับพ่อใหญ่ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิพากันเดินทางออกจากประเทศอังกฤษกลับเมือเยอรมนีสตุตการ์ดแล้วเด้อ มื้อนี้ก็พากันนอนตื่นแต่เช้าแต่เช้าทุกคน นอนตื่นก็ตั้งแต่ 4 โมงเช้าเลย แต่ว่ากำหนดเฮาออกเดินทางมื้อนี้ก็คือ 5 โมงเช้า 18 นาที ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถเนาะ ของก็หลายหลายทุกคน จนว่าเต็มรถอัดยัด ขามากับขากลับนี่โคตรแตกต่างกันเลยล่ะ ทั้งๆ ที่แบบว่าในความรู้สึกของเฮาจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ได้ซื้ออิหยังหลายเนาะ แต่ว่ารถเฮามันก็คันน้อยหั้นแหล้วทุกคน ยัดอิหยังเข้าไปมันก็เต็มเบิดแล้วจั่งซี้นะหั้นล่ะ บรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้อยู่อังกฤษก็อากาศดีดีทุกคน แดดออกก็ตั้งแต่เช้าเลย เอมี่ก็มาอังกฤษนี่ก็เดือนกว่าเนาะ ก็บ่ได้สัมผัสบรรยากาศยามมื้อเช้าแบบนี้เลยหั้นล่ะ มื้อนี้ก็ขับรถไปเนาะ ก็เป็นระยะเนาะ บางช่วงบางตอนก็หมอกลงไปแบบนี้ล่ะทุกคน บางช่วงหมอกลงหนาแท้หนาว่า จนว่าแนมแทบจะบ่เห็นอิหยังเลยหั้นล่ะ ตอนนี้เฮาก็พากันขับรถมาก็ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้า 21 นาที ตอนนี้ก็ได้ ฟ้าก็โจ่งโปร่งเลย ฟ้าก็ได้ทุกคน หั้นล่ะ ตอนนี้ก็เฮาก็พากัน เอมี่ก็สิขออนุญาตเอิ้นท่ารถไฟเด้อ มื้อนี้เฮาก็พากันกลับทางเก่าทางเดิมเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพากันเอารถขึ้นรถไฟแล้วก็ข้ามไปประเทศฝรั่งเศสนะหั้นล่ะ ตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดแล้ว ก็เผื่อเวลาไว้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง มื้อนี้ก็ได้ เผื่อว่าเทื่ออิหยังแบบเกิดฉุกเฉิน เฮาก็สิได้มีเวลาแก้ไขจั่งซี้นะ เอมี่ก็เห็นเวลาหลายเนาะ ก็เลยแบบเข้ามาบ่อนนี้มันก็สิเป็นแบบว่าบ่อนช้อปปิ้งเอย ก็สิมีร้านอาหงอาหารอิหยังซี้นะ เอมี่ก็เลยแบบมาหากินอิหยังแบบฮองท้องไปเนาะ อันนี้ก็สิเป็นลานจอดรถเนาะ รถทุกคันที่มาจอดอยู่นี่ เพื่อที่จะรอข้ามไปประเทศนั้นๆ เนาะหั้นล่ะ เฮามาเผื่อเวลาไว้แบบนี้นะ บางเทื่อเฮาโชคดีนะ เทื่อรถไฟขบวนนั้นๆ มันว่าง เฮาก็สิได้แบบเสียบเข้าไปเลยเนาะ ขามาเฮาโชคดีทุกคน แต่ว่าขากลับนะเฮาบ่โชคดีเนาะ พอดีว่ามื้อนี้มันก็เป็นมื้อวันเสาร์นำแน่หั้นล่ะ รถมันก็หลายหลายทุกคน หลายแท้หลายว่าหั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าอันกลุ่มรถแข่งเนาะ เอมี่ก็สะออนทุกคน รถนะมีแต่คันงามๆ ทุกคนเบิ่งนี่นะ แบบมีแต่คันแบบว่าแบบคักอีหลีหั้นล่ะ หั้นล่ะ เอมี่ก็ย่างเลาะเล่นไปมาเนาะ ก็แนว 2 ชั่วโมงเนาะทุกคน ก็จักสิเฮ็ดอิหยังแน่หั้นล่ะ แต่ว่าก็เพลิดเพลินกับกลุ่มรถแข่งไป เอมี่ก็ได้หั้นนะ ตอนนี้รถไฟก็ใกล้สิออกแล้ว ก็เลยเอาพาสปอร์ตมาจ้ำออกประเทศอังกฤษ แล้วก็ไปจ้ำเข้าประเทศฝรั่งเศสซี้นะ แต่ว่าระบบอิหยังต่างๆ ขบวนการอิหยังต่างๆ เฮาก็บ่ได้ลงรถดอกทุกคน เฮาก็นั่งจ้ำไปอยู่ในรถของเฮาไปแบบนี้นะหั้นล่ะ ผ่านเฮ็ดเอกสารอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ขับรถเข้ามาแบบขึ้นรถไฟไปแบบนี้เลยทุกคน ขามาน่ะเอมี่ตื่นเต้น แต่ว่าขากลับเอมี่บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดเนาะ ตอนขามาเฮาก็คิดอยู่เด้ เอ๊ะ มันสิเอารถข้ามไปได้จั่งใดวะล่ะ เอารถไฟข้ามใต้ท้องทะเลไปจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ฮู้แล้ว มันก็เป็นรถไฟลอดไปจั่งซี้นะทุกคน หั้นล่ะ หั้นล่ะ ตอนนี้รถไฟก็เริ่มใกล้สิออกแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ลงรถ เฮาก็บ่ได้อิหยังดอกทุกคน เฮาก็นอนไปเนาะ พอดีว่าอัน มื้อเช้านี้ก็ตื่นเช้าเนาะหั้นล่ะ ก็เลยเนาะนั่งไปอยู่ในรถนะ นอนไปเนาะหั้นล่ะ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ 45 นาที หรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดฝรั่งเศสแล้วทุกคน มาฮอดแล้วก็ขับรถออกรถไฟลู่ๆ ออกรถแล้วก็บ่ได้แบบเฮ็ดเอกสารอิหยังเด้ เฮ็ดเทื่อเดียวหั้นล่ะทุกคนหั้นล่ะ มาฮอดฝรั่งเศสทุกคน อันนี้ก็สิเป็นตอนเหนือของฝรั่งเศสเนาะ โอ้ บรรยากาศดีแท้ดีว่าทุกคน ฟ้าก็เป็นแบบว่าปลอดโปร่งเนาะ แดดออกก็จนว่าฮ้อนเลยหั้นล่ะ เอมี่ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็สิพากันขับรถไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้แบบว่า แบบบ่ได้วางแผนว่าสินอนประเทศใดหั้นนะ แต่ว่าขามาเฮาก็นอนประเทศเบลเยียมเนาะหั้นล่ะ มื้อนี้ก็ขับรถไปเนาะ ขับรถพ่อใหญ่ลาวก็เริ่มเมื่อยแล้ว เอมี่ก็เลยแบบว่าหาอิหยังเทื่อจะสิมาให้ลาวกินแบบขบเคี้ยวไปเนาะ อันนี้ก็เป็นของเหลือหั้นล่ะ เอมี่ก็เลยแบบเอาติดรถมานำเนาะ ก็กินกรุบกริบไป มื้อนี้ก็ได้ทุกคน เอาเป็นแบบอาหารเที่ยงของเฮาไปนำเนาะ หั้นล่ะ เป็นชีส เป็นขนมไปอิหยังไปละข้อยก็ได้ แล้วก็มีไข่ไปนำเนาะ ไข่เอมี่ก็สิแบบว่า แบบมีปลาแดกบองไปนำหั้นนะทุกคน กลิ่นนี่ เปิดออกมาแบบหึ่งเลยหั้นล่ะ ไคแต่ว่าพ่อใหญ่ลาวก็บ่ติ ลาวก็บ่หิอิหยังซี้นะ ข้อยก็ยัดใส่ปากลาวไปเลยแบบเผ็ดๆ ไปซั้นล่ะ ปลาแดกบองยายแดงทุกคน ผู้ใดเคยกินก็สิฮู้ว่ารสชาติมันก็จัดจ้านเนาะ แต่ว่าเฮาก็กินไป มื้อนี้ก็โอเค พ่อใหญ่ก็ได้ก็บ่ว่าอิหยังเนาะหั้นล่ะ มื้อนี้เฮาก็ขับรถมาทุกคน มื้อนี้เฮาก็ผ่านประเทศฝรั่งเศส ก็ผ่านประเทศเบลเยียม ก็ผ่านประเทศลุกเซมเบิร์กเนาะ มื้อนี้ก็ได้ผ่าน โอ้ หลายประเทศเลยทุกคนหั้นล่ะ ตอนแรกก็คิดว่าพ่อใหญ่ลาวก็สิบ่ไหว ลาวก็ไหวจบเจือทุกคน มื้อนี้ก็ขับรถก็ประมาณ 12-13 ชั่วโมง มื้อนี้ก็ได้ทุกคน ก็มาฮอดสตุตการ์ดเยอรมนีแล้ว ตอนนี้ก็ได้ทุกคน เอมี่ก็เป็นห่วงรถ เอาแท้เอาว่า เทิงย้านแบบพ่อใหญ่ขับบ่ไหว เทิงย้านรถก็บ่ไหว แต่ว่าก็ผ่านมาได้จบเจือเนาะ เบิ่งดูเนี่ยของเฮาน่ะทุกคน มาฮอดแล้วก็เก็บข้าวของ เก็บอิหยังลงรถเนาะ เบิ่งของเอมี่เนี่ยนะทุกคน จักหม้อแหกแตกกะโป จักอิหยังโตอิหยัง จักครกจักสาก จักของอยู่ของกินหั้นนะทุกคน ของครัวอยู่ครัวกินเนาะ แบบหลายแท้หลายว่า เอมี่ก็ได้ทุกคนน่ะ มาฮอดแล้วก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้ว ตอนนี้เฮาก็กำลังสิพากันแบบออกไปซื้อของมาไว้เฮ็ดอิหยังกินเนาะ พอดีว่าตื่นเช้ามามันก็เป็นวันอาทิตย์ อยู่นี่มันก็หยุด อิหยังก็บ่เปิดจั่งซี้นะ ก็เลยฟ้าวพากันไปซื้อเนาะ โอ้ย สะออนทุกคน เฮาไปนะ ใบไม้ใบหนึ่งก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะ ตอนนี้เขียวงามทุกคน แบบสะออน เอมี่ก็ได้คือแบบมีความรู้สึกว่ามันก็ต่างหูต่างตาเนาะ แนวเฮาไปบ่มีใบไม้ บ่มีอิหยังเลยหั้นนะทุกคน ละอากาศก็ดีดีอยู่เยอรมันก็ได้ เอมี่ก็ใส่เกิบแตะ รองเท้าแตะไปเลย เอมี่ก็ได้หั้นล่ะ มาฮอดแล้วก็มาซื้อของกระจุกกระจิก ซื้อก็บ่หลายดอก ก็ส่ำนี่ล่ะ ก็ถามพ่อใหญ่อยู่ ขับรถมาเมื่อยๆ อยากกินอิหยัง อยากกินลาบ ข้อยก็เลยเฮ็ดลาบ แล้วก็เฮ็ดต้มไก่ไปเนาะ เฮ็ดอิหยังแบบง่ายๆ ง่ายๆ ก็กินไป มื้อนี้ก็ได้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็น เวลาที่แบบว่าเดินทางแบบยาวนานที่สุดเลย ทั้งอีตนผัวเอมี่ก็ได้ กินข้าวแล้วพ่อใหญ่ก็หลับเลย ลาวก็ได้แบบโกนสดๆ เลยด้วยความเมื่อยของลาวเนาะ หั่นล่ะ หั่นล่ะ คลิปวิดีโอของเอมี่มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคน จั่งใดก็จั่งมาพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ต่อไปก็สิได้เจอคลิปเอมี่อยู่แต่ประเทศเยอรมนีเด้อ บัดนี้นะทุกคน บ๊ายบาย